จริงๆไม่ใช่นะเขาเป็นกระเทย
พวกนี้มันคุยกันแบบไหนวะ สวัสดีค่ะนี้สวยมากเลยค่ะ สถานการณ์นี้ตอนนี้นะคะจะเป็นซุ้มของอินเดียนะคะ ประเทศอินเดียที่มาตั้งซุ้มไว้นะคะ น่าจะเฮ้ยน่าจะนมัสการข้างในนะคืออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนไหม
อินเดียรัฐบาลอินเดียนะ
อันนี้จะเป็น ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ สวยมาก ชาวพุทธเยอะแยะเลย โอ้นี่ไงเขาเป็นนิทรรศการ เราเข้าไปดูก่อนไหม
ไม่ต้อง
ต้องไหว้ตรงนี้ก่อน
อันนี้กำลังมา
ปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเท นวา มาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิงเตอิติหเตนะคะเนนะเตนะโมเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอาภุคาจิอายัง เทโลกธาตุสังกัมมิสัมปกัมมิสัมปเวทิอัปปมาโน โอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโภภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ ตัญโย อัญญาสิวัตโพ